สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดบอสบิ๊กจัดใหญ่จัดเต็มระดับประเทศครับพี่น้องนะครับ กวดเรียบนะครับ ล่าสุดนะครับ หมู่โจ เพื่อนสนิทบอสบิ๊กโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าร้องทุกข์ตำรวจไซเบอร์ เนื่องจากมีเพจไม่ประสงค์ดีนำคลิปไปตัดต่อนะครับทำวิดีโอเพื่อโปรโมทเว็บเถื่อนปาดนะครับ พี่น้องก็คือว่าเว็บพนันแหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็บอกแล้วนะครับว่าอ่าคนใดนะครับที่ประสงค์ร้ายนะครับทำคลิป เอ ไอ นะครับ หลอกลงทุนทำให้บอสบิ๊กเสียหายเนี่ยบอสบิ๊กก็ส่งข้อมูลให้ตำรวจไซเบอร์กวาดล้างเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็แถลงอีกว่าเพจอวตารนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญครับ คนที่ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ กลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่างๆเนี่ยสอดไส้ต่างๆเนี่ยก็สิตรวจสอบให้เบิดเลยพี่น้องนะครับป๊าดแล้วก็ เอฟ ซี นะครับถึกใจหลายเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากกับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดด่วนๆนะครับบอสบิ๊กก็เผยแล้วว่าจะฟ้องหนึ่งคนก่อนนะครับ หลังจากเขาไปแซะแล้วก็บูบอสบิ๊กนะครับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับหลังจาก เอฟ ซี เห็นแล้วเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็ออกมาชื่นชมหมู่โจนะครับ ว่าโอ้ยหมู่ฮักมีตำรวจเป็นหมู่ก็ดีแบบซี่ละนะครับ เพราะว่าหมู่โจเนี่ยนำทีมนะครับพาบอสบิ๊กไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เลยนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่านก็ออกมาชื่นชมนะครับ บางคนก็บอกว่าจัดการให้เบิดแน่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าข่อยก็เห็นอยู่ซุมเว็บพนันต่างๆเนี่ยเอารูปบอสบิ๊กไปแปะนะครับ อันนี้ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อ่าบางคนก็บอกว่าเห็นเยอะมากนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าสุดยอดเลยบอสบิ๊กนะครับ บางท่านก็บอกว่าจัดเต็มนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคนที่ใส่ร้ายด้วยนะนะครับ แม่นครับบอสบิ๊กก็บอกว่าเพจใดที่คอยใส่ร้ายป้ายสีที่ใส่ข้อมูลเท็จลงไปเนี่ยบอสบิ๊กก็สิให้ตรวจสอบให้เบิดเลยพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าใช่เลยจ้าจัดไปนะครับ บางคนก็บอกว่าผู้การแจ้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าฝากบอสบิ๊กเนี่ยเด้อนะครับ อาจจะฝากผู้การแจ้ให้ดูแลในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าถูกต้องจ้านะครับ บางท่านก็บอกว่าจัดไปเลยจ้านะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอย่าหลงเชื่อกดลิงก์นะนะครับ แม่นครับบอสบิ๊กก็บอกว่าลิงก์เถื่อนที่แปะรูปเล้าหลอกลงทุนต่างๆเนี่ยอย่าไปหลงเสียเด้อนะครับ แล้วก็ใส่ เอ ไอ ทำให้บอสบิ๊กเสียหายนะครับ เอาเสียงบอสบิ๊กไปทำแปลเป็น เอ ไอ นะครับ แบบซี่นะครับทำให้เป็นเสียงบอสบิ๊กแล้วก็เว้าเนี่ยบ่แม่นก็เป็นการตัดต่อ ในส่วนของคลิปต่างๆเนี่ยอันนี้ห้ามเฮ็ดแล้วก็ห้ามหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องได้ข่าวสารด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับรอเบิ่งครับจะจบอย่างไรนะครับพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ